สวัสดีจ้า หลังจากกินข้าวแล้วล้างถ้วยล้างจานเสร็จ จะสิเช็คของ อะไรเหลืออะไรขาดอะไรจะต้องซื้อเพิ่มนะ เพราะว่าหน้าหนาวแล้วเนาะ ช่วงนี้ถ้าเราซื้อสิถืกนะเพราะว่ามันเป็นเทศกาลคริสต์มาส เขาจัด Black Friday ค่ะ พวก พวกเครื่องแกงแม่น้อยก็ซื้อแล้ว สั่งแล้วเนาะ แล้วก็สิมี พวกของสดแช่แข็งก็สิเป็นพวกเนื้อหมูเนื้อกระดูกหมูอ่อนแล้วก็หูหมู แล้วก็เนื้อติดเอ็น สั่งแล้ว อันนี้อาหารพ่อใหญ่ค่ะ ของพ่อใหญ่เมื่อกี้เช็คกันแล้วว่าสิกินหยัง มื้อแลงสิกินหยังเนาะ อันนี้พริกแกง ของแม่น้อยมันเหลือหยังแหน่จะได้แม่น้อยสิเบิ่ง <coughs> เช็คสต็อกค่ะ อันนี้ไก่ โอ้ ดุกลาเฮาเหลืออยู่แพ็คหนึ่ง กับผักกระโดนตัวนี้ โอ้ย ผักกระโดนเพิ่นว่าผักกระเดากับดุกลาเฮาก็ยัง อันนี้อัน เห็ดเผาะ เห็ดเผาะแล้วอยู่ถุงเคิง เออ อันไหนกินง่ายเก็บออกมาก่อน อันนี้อะไรไม่รู้จื่อไม่ได้ มันหลายๆก็จำบ่ได้เลยพี่น้อง โอ้ อันนี้ปลาหวานมีบ่ต้องสั่งเพิ่ม โอ้ย นั่งทับรองเท้าเจ้าของแล้วก็เจ็บบัดนี้ เคลียร์สต็อกนะ อันนี้ปลาทูเค็ม ปลาทูมันไปแล้วเมื่อวานนี้เฮ็ดกินเป็นแพ็คสุดท้ายแล้ว อันนี้เป็นปลาทูเค็ม ปลาทูมันมันสิบ่เค็มแห้ง อันนี้ อันนี้ปลาร้า ปลาร้าปลาจีน อันนี้ อ๋อ อันนี้เห็ดหอมแช่แข็ง อันนี้เครื่องในงัว เครื่องในงัวเหลือเยอะ อันนี้อะไร นี่ไงสิ่งที่ฉันหา มันมาอยู่นี่เองเหรอ เห็ด <coughs> เห็ดนั่นน่ะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเหลืออยู่ถุงหนึ่ง มันลอยอยู่นี่บ่ อันนี้จิจิอันยังเกาะจิ้งหรีด จิ้งหรีดห่อเดิม อันนี้ปลาอินทรีเค็ม อันนี้หมู หมูติดมัน อันนี้อาหารพ่อใหญ่ เอามาจากร้านตั้งแต่เฮ็ดงาน อันนี้ซุ่มนี่ปลาทูเค็ม นี่เด้หนัง หนังจี หนังงัวจีเจ๊เอื้อให้มา สิหาเจลสิเด้ อันนี้เจลเจลเจ๊ไก่ค่ะจำได้อยู่ เจ๊ไก่เวียด เอาเจ๊ไก่อันไก่ย่างใส่ปูน เอ้ย ไก่ย่างยังบะเซโน อันนี้ก็หนังค่ะหนังจีหนังจีแล้วเรียบร้อยวงแหวนจีให้แล้วเรียบร้อย อันนี้จีหลีดเก่าจีหลีดใหม่ อยู่ในอันนั้น จีหลีดใหม่เอามาจากพี่ตุ้ยของปีปีนี้อยู่ในตู้ตู้เก่าผักกระเดา สิซื้อปลาหวานอันสิซื้อปลา ปลาดุกมาเฮ็ดน้ำพริกปลาหวานกินจักมื้ออยู่ ไปร้านแขกก็บ่เห็นจักเทื่ออันนี้ไก่เหนียวค่ะ โครงไก่เอาไปต้มเสร็จแล้ว อันนี้ปลาแดกสำหรับทอด อันนี้คืออะไร อ๋อ ลูกชิ้น ลูกชิ้นกับกระดูกไก่ อันนี้ส้มหมู อันนี้อีหยังวะ <coughs> โอ้ใบอีหยังเนาะ โอ้ใบโหระพา ใบโหระพา เคี่ยสต๊อกข้าวเหลือหยังแน่ พริกเพิกอันนี้ส้มข้าวเหลืออยู่ ส้มปลา ข้าวเหลือ ตะไคร้ไปซื้อมาเพิ่มแล้ว อันนี้เป็นพวกพริกแกงค่ะ เมื่อกี้นี้ สั่งพริกแกงเข้าไปอีกนะคะ อันนี้จะเอาขึ้นมาไว้ทั้งเทิงให้เห็นจะได้เวลาอยากกินจะหยิบเข้าหม้ออบไม่ไหว เมื่อกี้สั่งเป็นพริกแกงใต้สามห่อ แล้วก็เป็นคั่วกลิ้ง หนึ่งกะทิหนึ่ง คั่วกลิ้งสองกะทิหนึ่งค่ะเป็นพริกแกงเจ้านี่น่ะนานๆเพิ่นจะสิสั่งมาขายเพิ่นบ่สั่งมาขายแม่น้อยได้ได้สั่งของเอกชัยนะคะ มันก็แซ่บอยู่แต่ว่ามันรสชาติจะบ่คือกันเนาะถึงจะเป็น พวกของใต้นำกันก็จริง นี่ค่ะอาหารแลงมื้อนี้ก็เป็น มันฝรั่งบดกับลูกชิ้นฝรั่งแม่น้อย ปอกมันฝรั่งไว้แล้วเรียบร้อยใส่น้ำไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ นี่คือลูกชิ้นฝรั่งพ่อใหญ่ออกจากช่องฟิตให้แล้วเมื่อเช้านี้ยันเมียลืม อันนี้ก็อันซุปผัก ซุปผักใส่ปลาทูมันข่อย ผักหมด แล้วแต่ปลาทูมันก็สิหั่นผักลงคลุกใหม่เนาะ พรุ่งนี้เราจะนึ่งข้าวเหนียววันนี้เรากินอาหารฝรั่ง ตอนเช้าเมื่อกี้นี่กินยัง กินกระเพาะปลาปลอม เมื่อเช้านี่ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปดอก หาพื้นที่ที่จะเก็บของนำนั่นละพี่น้อง เดี๋ยว น้ำยาข้าวปุ้นไม่น้อยเหลือ เหลือน้ำยากะทิอยู่ซองเดียวที่เหลือจะเป็นน้ำยาปลา ใส่น้ำแล้วก็ต้มให้ร้อนกินได้เลยเนาะ อันนี้ตั๊กแตนตั๊กแตนยงโยอันนี้เป็นจิ้งหรีดที่เอามาปีนี้พี่ตุ้ยซื้อให้ ข้างล่างสิเป็นพริกแกงมาล่าเนาะหน้าหนาวเขาเริ่มมาแล้วเด้ อันนี้ก็จะเป็นปลาเอ็นซี่คือกันอันของเจ๊เอื้อย อันนี้เป็นปลาแดดเดียว แม่น้อยเฮ็ดไว้ อันนี้ก็จะเป็นดุกล้าแต่ดุกล้าอีสานนะคะ ดุกล้าหอมข้าวคั่วนะคะ อันนี้เป็นดุกล้าแห้ง อันนี้ของอีสานดุกล้าเมื่อกี้เป็นของภาคใต้นะคะ จะออกหวานๆเข้มๆตัวนั้น ตัวนี้จะออกนัวๆแต่ว่าจะเป็นปลาดุก อันนี้คือข้าวคั่วนะคะ หรือว่าเขาเอิ่นปลาอีหยังวะปลาแดกอีตูบ่ปลาแดกอีตูสกลนคร อันนี้กินไปแล้วแพ็คหนึ่งเมื่อนั้นซื้อเมื่อเขามางานวัดก็เลยฝากเขาเอามาให้ตั๊กแตนกินไปแล้วแพ็คหนึ่งอืมอันนี้โรตีเอาไว้ถ้าเฮ็ดไว้ถ้าทอดแล้วก็ใส่แยมกินกับพ่อใหญ่ช่วงพักเบรก อาหารอาหารเบรกเนาะอ้าวเห็ดข่อยยังลอยมามีอีกอยู่บ่ <laughs> อาหารมันเยอะนะนี่ เห็ดข่อยยังเหลืออีกอยู่นะ อันนี้ยังไม่ได้ลองกินเลยพี่น้องปานอันนี้ก็ปลาแดกเด้ปลาล่าส้มเครื่องอันนี้ปลาแดกเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บนี่ไงเขาให้เอาทอดใส่ไมโครเวฟก็ได้จะทอดก็ได้นะ อันนี้ได้มาสองห่อเจ๊เอื้อยให้มาสองห่อยังไม่ได้กิน แผ่นแป้งเกี๊ยวกะเอามาว่าสิเฮ็ดกะบ่ทันได้เฮ็ด อันนี้ก็เป็นพวกขนมมะลองแมลงสิเอาผสมมาไว้นี่สรุปแล้ว มองไว้เนื้อข่อยว่าในนี่คือเก่าอันนี้เป็นเคยค่ะ เป็นเคยนะเคยแท้เอามาจากตรังอืมเฮ็ดข่อยสิเอาไปไว้ในตู้พ่อใหญ่มันยังสิได้จื้อได้เนาะโอ้ยข่อยหาหมองใส่เนื้อเอ็นเนื้อข่อยสั่งมาแปดกิโลกระดูกหมูข่อยสั่งแปดกิโลมาอาทิตย์หน้าข่อยสิไปเก็บไว้ใส่คะอันนี้ก็เป็นพวกอาหารอีสานพวกมัมพวกปลาแดกพวกแจ่วบองอันนี้ก็มกหน่อไม้สำเร็จเฮ็ดไว้นะคะอันนี้ก็สิเป็นปลาหมึกเอาไว้แกงปลาหมึกไว้ถ้าแกงขี้เหล็กไว้ถ้าแกงหน่อไม้ได้คือกันอันนี้ก็เห็ดผึ่งอันนี้เป็นพวกแจ่วพวกอีสานล้วนๆเอาใส่ละเห็ดข่อยว่าสิไปไว้ช่องพ่อใหญ่เห็ดเหลือถุงสุดท้ายเห็ดเหลือง แต่ว่าข้าวสารต้องไปซื้อ ดูแล้วเขาลดราคาอยู่ นี่ อันนี้ก็เป็นอาหารมาจากร้านอาหารได้นี่ นี่ นี่ก็แมน ยังกินบ่ทันได้หมดเด้นี่ นี่ก็แมนข่อยบ่ข่อยบ่ได้เฮ็ดงานจักปีแล้วจ้ะวะสองปีละสองปีกว่าละอาหารจากร้านอาหารนี่เหลืออยู่ในนี่คันเฮ็ดงานนี่พ่อใหญ่บ่ได้เสียเงินซื้อกับข้าวเด้น่าให้ห่อกับข้าวกลับบ้านยามแลงบัดนี้เบิ่งข้าวสารซุ่มเส้นนั้นข้าวสารอันนี้ข้าวเจ้าหมดข้าวเจ้าอยู่ข้างล่างเหลือสองถุงสองถุงถุงละห้าโลข้าวเหนียวอยู่ข้างล่างยี่สิบโล ถุงกระสอบสุดท้ายข้าวเหนียวอยู่นี่ก็เหลือนิดเดียวต้องไปเอาข้าวมาไปเอาข้าวมาเติม แล้วก็จังอาทิตย์หน้าเลิกโรงเรียนแล้วจังสิให้พ่อใหญ่พาไปอันเออเบไปตุนข้าวสาร พวกพวกนี้ พวกเส้นพวกเครื่องปรุง พวกแป้งเฮ็ดขนม ยานอกยานาง กัญชา ผงกัญชา ต้มเครื่องเทศข่าแห้งใบเปลือกบักกูด ผงชูรสรสดีอีหยังมีเพียบ แล้วก็แม่น้อยยังสั่งอยู่สิมาที่หนามีพริกป่นเคิงโล มีผักขาแห้งนะคะ ผักข่าแห้ง ถุงละห้าถุงละสองร้อยกรัมห้าถุง แล้วก็ข่าข่าแห้ง ตะไคร้แห้ง เออข่าแห้ง ตะไคร้แห้ง พริกป่น แล้วก็เป็นชะอมแห้ง ที่สั่งมาอาทิตย์หน้าแล้วก็สิเป็นเอ่ออีหยังป่นปลาของไม้พิรมพรป่นปลาสำเร็จรูปของไม้พิรมพรอีกห้าห่อยานางเพิ่งสั่งมาเนาะนู่นนี่นั่นจ่ายเงินไปแล้วเรียบร้อยที่สิมาอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าอาหารสิมาสองทาง แต่มาจากภาคใต้ทั้งสองเผลอๆเมืองเดียวกันด้วยซ้ำแต่คนละร้านอ่าอันนึงนี่สิมาจากเอ่อเออภาคใต้จากเยตบอยอีกอันนึงสิมาฝากทางใกล้ๆกับมาลเมอร์ทางเยตบอยนี่สิเป็นเอ็นเนื้อแปดกิโล กระดูกหมูอ่อนแปดกิโล แล้วก็แคบหมูถุงละครึ่งกิโลสองถุง แล้วก็หูหมูสองกิโล หูหมูสดนะคะ แต่ทั้งหมดแช่แข็งมาก แล้วก็ดีงัวเครื่องลิตรนะคะ ดีวัวแท้ๆ ที่ออกมาจากตัวมันเนาะ ส่วนอีกเจ้าหนึ่งก็เป็นพวกของแห้ง แล้วก็แทนแทนแทนซันตาคลอสใจดีนะปีนี้นะรอดูว่าอะไรจะมาพร้อมกับของแห้งนะคะสำหรับช่วงนี้พักผ่อนแล้วก็จะไปเอาข้าวมาเติมนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย หามึงเอ้ย ลงมาเอาอะไรลงมาเอาข้าวสาร ดำเอ้ยดำหนาวว่ามีหมองสิพาลูกไปสตาร์ทรถลูกแล้วแม่สิกลับหนูใหม่ก่อน ข้าวเหนียวเหลือถุงสุดท้ายนะไม่ใช่ยี่สิบโลสิ กิโลนี่ ถุงสุดท้าย ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าว่าแต่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวนี่มันอะไรนี่ ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าจ๊ะไม่ใช่ข้าวเจ้าเหรอข้าวเหนียวกูหมดเลยเหรอน้อยเอ้ย ทำไมไม่สั่งข้าว โอ้ย sweet rice sweet rice คือข้าวหยัง ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวหาป้ายก่อน มีแต่คำว่า sweet rice มันคือบ่เขียนมา jasmine rice หรือ crisp rice หรือว่ามันเขียน sweet rice ทุกครั้งแต่ว่าเจ้าของบ่ได้สังเกตเออสั่งหัวมึง สัตตะคอดเดี๋ยวกูมาเอาใหม่เด้อกูบ่มีมือ น้องพ่อใหญ่ว่าอัน เธอต้องเอามาให้มันมีกิจกรรมเพิ่นว่าสั้นตะคอดกู เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาใหม่ มาดูของที่ค่อยตุนไว้มันเหลืออะไรแน่ หมดเลยได้พี่น้องบ่ได้มีหยังมากมายได้อันนี้ถุงมือใส่ขี่จักรยานโอ้ยลงมาเมื่อกี้กันนะจะตะแกรงจักรยานลงไหวเนาะหกบาทอยู่ทึ่งๆนะ นี่ อีหยังน่ะสีฟ้าๆนะ โอ้ถุงมือ อึ๊บ อันนี้นะข้าวเจ้า เมื่อนั้นเขาลดเก้าสิบเก้าอยู่เออเบ มือไปซื้ออีหยังวะ ลืม อ้าว หมาน้อยนี่ก็ ของใหม่ได้นี่นี่ ของใหม่ ของพ่อใหญ่สมัยพ่อใหญ่ ถุงมือ อันนี้เหลืออีหยังอันนี้บ่ใช่อะไร เดี๋ยวสิเอามันขึ้นไปร่วมกัน อันนี้เป็นเข่า ถุงมือเอาลงมานี่ กะปิเหลือสอง ทั้งเทิงยังเหลือหลายอยู่ยังไม่ได้เอาขึ้นไปหรอกเพราะว่าเอาจากบ้านใจเอื่อยมาเหมือนกับมีอยู่ ซอสหอยเหลือหนึ่ง เหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งเอาขึ้นบ่ได้ เอ้ยปลาแดก ปลาแดกไหมเหลือสอง ซอสหอยเอาว่างนี้ ข้าวเจ้าเหลือห้าโล เส้นข้าวปุ้นเหลือสาม ข้าวไรเบอร์รี่เหลือสอง ซอสหอยปลาแดก กะปิ อันนั้นเป็นเครื่องเฮ็ดขนมรังผึ้งของแม่ใหญ่เก่า อันนี้เป็นเสื้อนอนชุดนอนแม่น้อย ซุ่มซื้อมาแล้วยังบ่ได้เอาไปใส่ ยังบ่ได้แกะ เอาไว้ที่สิเอาไปเมืองไทยสิเอาไปไว้ใส่อยู่คอนโด แล้วก็สิทิ้งไว้คอนโดค่ะซุ่มนี้สิเอาไปไว้บ้านกรุงเทพเบิดแล้วเห็นบ่ของตุนแม่น้อยบ่มีหยังแล้ว เครื่องดื่มก็มีแค่นั้นแหละ เครื่องดื่มบ่ได้ยกขึ้นไปดอก เพราะว่ามีอยู่ที่เทิงบ้าน ฝั่งนั้นก็บ่มีหยัง ฝั่งนั้นก็เป็นเครื่องส่งมีถุงเหลืองส่งเครื่องส่งกาแฟ บอกให้เอาไปทิ้งก็บ่ทันเอาไป เครื่องนั้นก็บ่ทันเอาไป จักมื้อจั่งสิได้เอาไป อืมจักมื้อใดอีกบุ ไปเฮา Sweet rice sweet rice sweet rice เนาะภาษาอังกฤษแปลว่าข้าวเหนียว แต่คันเป็นภาษาสวีเดนมันสิเขียน klippris ข้าวเหนียวเนาะ klipp klippris ข้าวเหนียว jasmine ข้าวเจ้า อันนี้ผัด sweet rice กูก็งงห้ามเอ้ยข้าวเหนียวหันละสิบโลสุดท้ายแล้วข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวสิบกิโลสุดท้ายข้าวเจ้าข้างล่างนั่งเหลืออีกห้าโลแต่ก็ยังมีข้าวกำค่ะ มีข้าวกำทางนี้ยังข้าวเกษตรโอดข้าวไอ้เอ้ยยังก็ข้าวธัญพืช แล้วก็อยู่ในห้องครัวเหลือข้าวไรเบอรี่อีกครึ่งกิโลค่ะ มันก็สิต้องได้สั่งตัวนี้ข้าวเหนียวมันบ่มีขายอยู่ร้านฝรั่งหืมหามึงจื่อไว้เด้อเขาเขียนว่า sweet rice sweet rice นี่ sweet rice คือข้าวเหนียวหืมอ่านหาภาษาสวีเดนเนาะอยู่ใส่ว่า klippris klippris <laughs> มาม่าหนูก็มีกระเป๋าหลุยนั่นนี่ กระเป๋าหลุยก็เฮ็ดคือจังของบ่มีราคาค่ะ ความกิ่งความง่ายแถวนี้แหละหลุยแท้พร้อมอยู่ตั้งหากผัดกะเพรากับต้มยำโอเค ส่วนทางนั้นก็จะเป็นน้ำปูยังอยู่สามขวด โอเค ยาก็ไปรับมาแล้ว ขนมเหลืออยู่เท่านี้ เหลือตะวันกับมะขามสองรส บนที่นอนก็ไม่มีอะไร